ดูเหมือนกับเป็นเล่านิทานเลยแหละ ทุกคืนเนี่ยก่อนนอนก็จะมาเล่าประวัติ ของโบตามานให้ทุกคนฟังก่อนนอนทุกวัน
โอ้โห
เป็นรายการเรื่องข้างนอกกำแพง
เล่าให้เด็กในบ้านเราใช่ไหม
ใช่ทำเหมือนเป็นรายการเลยนะเปียกบ้านปูนนั่งสัมภาษณ์โบโซ่ในนั้นเลย วันนี้เราจะมาดูรายการเรื่องนอกกำแพงกันนะครับจะเล่าประวัติโบโซ่แทงคนนั้นยิงคนนี้จนเกิดความเลื่อมใสขึ้นมา
เราจัดรายการในเรือนนอนเหรอครับตอนนั้น
ใช่ครับ ตอนนั้นผมจัดรายการอยู่ข้างในวัยหนุ่มคือรายการนอกกำแพง สลับกันมาเล่าเรื่องข้างนอก มัน step ก็จะเป็นอย่างนี้เป็นวัฏจักรพออยู่ข้างในจะเล่าเรื่องข้างนอกพอออกไปข้างนอกได้เราก็จะมานั่งเล่าเรื่องข้างในกัน
ตอนนั้น FC เราเยอะไหมในเรือนจำ
ถ้าเป็น subscribe อยู่ก็ถ้าเป็น YouTube ก็ได้โล่ทองอยู่ ช่วงนั้นก็เยอะอยู่
ตอนเป็น YouTube ได้โล่ทอง
ถ้าตอนนั้นเป็นมี YouTube น่าจะได้โล่ทองข้างใน
เขาบอกวัยหนุ่มนี่เป็น จุดกำเนิดซามูดังๆหลายคนเลยไหมดาวดัง
ใช่ครับต้องมาแจ้งเกิดกันที่นี่เหมือนกับว่าเป็น
จริงไหม
dungeon ที่เก็บเวลเหมือนกับเป็นที่ที่มาหาวีรกรรมก่อนที่จะข้ามไปอยู่คุก